ฉันขอโทษ
ลืมเรื่องร้ายๆซะแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่
พี่ต้องเข้มแข็งนะ ตอนนี้ผมกำลังทำบริษัทบุญศรีตามฝันของพี่อยู่นะครับ ผมอยากทำความรู้จักกับคุณก่อนเริ่มทำงาน เวลาคุยกันนะสบตาด้วย
หรือว่าเขารู้ความจริงแล้ว
ถ้าเขาจะรู้ความจริงเนี่ยเขาไล่ออกแล้วไม่ใช่ย้ายให้เป็นเลขาใกล้ชิดเขาแบบนี้
ผมชอบคุณจริงๆนะเจสสิก้า
คนที่ทำให้ฉันต้องเป็นแบบนี้
ไอ้ผู้หญิงชั่วคนนั้น ผมมาตามหาตัวมัน ผมจะลากตัวมันมาชดใช้ ผมไว้ใจใครไม่ได้เลย แล้วคุณจะมาทิ้งผมไปเนี่ยนะ คุณอยู่กับผมได้ไหม
ก็ในเมื่อเราเลี่ยงความผิดไม่ได้ เราก็ต้องเผชิญหน้ากับมันค่ะ
ผมจะทำให้เขาทุกข์เหมือนกับที่เขาทำให้พี่สาวผมทุกข์
ใจเย็นก่อนได้ไหม
จิตจะลองดูสักตั้งว่าความดีอ่ะ จะเอาชนะความเกลียดชังได้ไหม